ชื่อผิดเซฟเลย
มา
ไม่รู้ไปไหน
ค่ะพี่บี
ใช่อันนั้นคือเริ่มอัดพอเริ่มอัดใช่ไหมแล้วพี่ก็ต้องหา ที่มันเป็นรูปตัวใหม่อ่ะ ผมเคยอัดคลิปเกมแล้วมันก็เป็นอยู่แต่ต้องผมใช้
ก็ได้เราก็ไม่
ใช่พี่ต้องอัดตรงนั้นแล้ว ของพี่ใช้โปรแกรมอะไรพี่ใช้โปรแกรมอะไร เดี๋ยวอันผมก็ เอ้ยผมไม่แนะนำนะ แนะนำแฟกกับ อ๋อ ผมขอแนะนำนะแฟกกับ โปรแกรมแฟบกับไอโปรแกรม Action ดีที่สุด แล้วก็ Camera Studio 8
เซิร์ฟขยันค้างเนาะ
เดี๋ยวผมมาแล้วกันเดี๋ยวผมไปดึงให้รอแป๊บนึง
ไอ
จริงอะไรเหรอ ตกใจ